ครั้งแรกกับการทำน้ำพริกสมุนไพรหมูสับนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำน้ำพริกสมุนไพรกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด พริกไทยค่ะ เราไปดูวิธีการทำเลยพลอยนึกขึ้นได้นะคะว่าในตู้เย็นมีหมูสับอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพลอยจะทำเป็นสองสูตรสูตรหนึ่งใส่หมูสับนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็คือไม่ใส่หมูนะคะ เผื่อวันไหนที่เรากินมังนะคะ พริกที่พลอยทำในวันนี้นะคะพลอยจะไม่ใส่น้ำมัน เราก็จะเอาพริกลงไปคั่วก่อนนะคะ ให้พอหอมพอค่ะนั้นต่อด้วยตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมนะคะ ข่า ตามน้ำพลอยไม่ได้ใส่พริกเข้าไปหมดนะคะ รู้สึกว่ามันจะเผ็ดเกินไป อยากบอกว่าการตำน้ำพริกคือมันแบบ อืม หลังจากที่ใช้พลังในการตำไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปคั่วกับหมูสับค่ะ ผัดหมูสับค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะ น้ำพริกของเราจะได้เก็บได้นาน เราเอาส่วนผสมที่เราตำเรียบร้อยนะคะ มาผัดใส่กับหมูค่ะ ผัดให้มันแห้งๆนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จะได้หอมๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะ กับน้ำพริกสมุนไพรหมูสับของพลอยนะคะ ครั้งแรกด้วยนะคะ รสชาติคือสุดยอดเลยจ้า ใช้ได้เลยแหละพลอยปรุงเฉพาะเกลือเล็กน้อยนะคะ จริงๆเมนูนี้นะคะพลอยว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็ส่งเสริมให้ทุกคนนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะทำกับข้าวกินเองดีกว่า เราจะได้รู้และเราจะได้คุ้มได้ว่าเฮ้ยเราเพิ่มอะไรดีหรือว่าลดอะไรดีนะคะ ก็สามารถไปทำตามกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าให้ดีนะคะ คงความ original ของมันดีที่สุดนะคะพลอยใส่แค่อย่างเดียวจริงๆค่ะ ก็คือเกลือเล็กน้อยเอง